이제는 맞추자. 누가 뭐라 한대도 우릴 깨놓을 순 없어. 귀찮은 소문 떠들길 바래. My my eyes on you. 머릿속을 비워 just for me. 통통. 어차피 난 오직 너뿐 believe it. Your eyes on me. 네 시선에 only 내게만 둬.
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนอยู่กับกัสเหมือนเคยนะครับในช่อง บัสโกโบกัส Channel ครับผมสำหรับคอนเทนต์แต่งหน้านะครับที่หลายๆคนอาจจะกำลังรอคอยอยู่นะครับวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ ดีใจด้วย <laughs> โดยวันนี้นะครับก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับแล้วก็วิธีการนะครับรวมถึง challenge ตัวเองไปด้วยนะครับก็คือการแต่งหน้าโดยใช้เวลาอันรวดเร็วนะครับก็คือใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเงี้ยก่อนออกจากบ้านนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบอยากจะออกจากบ้านไปทั้งทั้งที่หน้าแบบโทรมหน้าสดขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอารมณ์ประมาณนี้เนี่ยคนที่จะมาดูคลิปนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเออชิงร้อยชิงล้านก็มาเว้ย <laughs> ในส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเราต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็เหมือนกับใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ขั้นตอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าให้มันเป๊ะมากที่สุดเราจะใช้อะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยครับก็จะใช้เป็น base ครับซึ่ง base อันนี้เนี่ยครับเป็นของ Sungrace นะครับทุกคนตัวนี้นะครับก็คือ Sungrace Smooth and Fix Lasting ยู วี Protector เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  base เนี่ยครับเขาจะทำหน้าที่ในการแบบว่าปรับสีผิวของเรานะครับให้แบบว่าให้มันเท่ากันนะให้มันเสมอกันนะครับไม่แบบกระดำกระด่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยหน้าสดเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะขาวนะครับแล้วตรงนี้ก็จะดำนะครับแล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างดำนะครับตาก็ดำใช่ป่ะแต่ว่าตรงนี้ขาวตรงนี้ขาวตรงนี้ดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบไม่ค่อย work อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัว Sungrace ที่กัสมีอยู่เนี่ยครับคือนอกจากเขาจะช่วยแบบเป็น base ช่วยปรับสภาพสีผิวของเราแล้วเนี่ยเขาก็ยังแบบใส่สกินแคร์เข้ามาในนี้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยประหยัดขั้นตอนของสกินแคร์ไปได้ละหนึ่งนะครับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันแสงแดดด้วยที่กัสบอกไปว่ามันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกแล้วก็มี พี เอ นะครับสี่บวกด้วยกันก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าทาตัวนี้ตัวเดียวอะเราก็คือจบเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเนี่ยครับก็คือว่าเขาเป็นแบบเป็นน้ำน้ำด้วยนะครับทำให้สามารถที่จะซึมได้ง่ายนะครับแล้วก็แบบซึมเร็วมากตัวนี้ที่สำคัญนะครับเขายังช่วยแบบคุมน้ำคุมน้ำอะไรล่ะคุมมันนะครับแล้วก็ทนน้ำทนเหงื่ออะไรเงี้ยได้ดีอีกด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่กัสชอบจากตัว Sungrace ตัวนี้เนี่ยครับก็คือเขายังช่วยป้องกันในเรื่องของแบบแสงสีฟ้าต่างๆนะครับทั้งจากโทรศัพท์นะครับแล้วก็แบบจากไฟที่กัสใช้อยู่นี่ด้วยนะครับคือมัน work มากๆอ่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับคนที่แพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาเป็น non chemical นะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยครับโอเคพอใช้ base ของ Sungrace ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยครับแต่ก็จะมาใช้เป็นนี่เลยก็คือ ตัวเดิมของเรานะครับคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะครับอันนี้คือใช้ตัวเดิมใช้มานานมากในส่วนของคอนซีลเลอร์เนี่ยครับก็จะเอามาแบบปกปิดพวกใต้ตานะครับข้างจมูกแล้วก็แบบรอยทรงรอยสิวอะไรเงี้ยต่างๆพอลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาลงแป้งเลยแต่ว่าในการลงแป้งเนี่ยครับก็จะบอกว่าการไม่ใช้แป้งฝุ่นนะครับจะมาใช้เป็นแป้งพับนะครับที่ผสมรองพื้นซึ่งวันนี้นะครับก็จะใช้เป็น Sungrace Smooth and Fix Lasting ยู วี Pack เอส พี เอฟ สามสิบสาม พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้เนี่ยคือเขาจะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะครับก็คือจะสามารถช่วยในการแบบปกปิดเนี่ยได้อีกชั้นหนึ่งหลังจากที่เราเนี่ยครับลงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ล้างเนี่ยก็ควรที่จะล้างให้มันสะอาดด้วยไม่อย่างนั้นนะครับมันก็อาจจะเข้าไปอุดตันในรูขุมขนเราได้นะครับตัวนี้นะครับเหมือนเดิมคนที่แพ้ง่ายเนี่ยครับก็สามารถใช้ได้เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือทนน้ำทนเหงื่อดีมากอันนี้คือการใช้ไปมอบ่อยมากช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรดีคนที่แบบหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยคือควรมีเอาไว้พกเอาไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเนี่ยครับก็คือว่าตลับเขาอ่ะคือมันสวยทุกคนแล้วก็มันแบบพกไปมอพกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับว่าในเวลาเร่งรีบเนี่ยเราไม่ควรที่จะใช้พับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาแตะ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 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งคือมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูหนาเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่การจะใช้เนี่ยครับคือการจะใช้คู่กับแปรงเป็นแปรงแบบหัวแบบประมาณอย่างเงี้ยก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอ่ะจะใช้แบบวนๆๆๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ปัดปัดปัดไปทั่วหน้าเอามันจะทำให้เออไม่หนามากไม่ลอยนะครับแล้วก็ทำให้ดูแบบดูดีอ่ะเออพอลงแป้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเขียนคิ้วต่อเลยนะครับอันนี้ใช้เป็นตัวเดิมของ Etude นะครับผมสี Dark Brown นะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้เป็นลิปตัวเดิมเลยอันนี้นะครับเป็นลิปของ Sixtory นะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาในการที่จะมาแต่งนงแต่งหน้ากันแล้วนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันเลยแล้วกันนะครับผม หนึ่ง สอง สามโอเคมาเริ่มกันที่อันนี้นะครับเป็นเบสของ Sungrace นะครับคือ Sungrace เนี่ยครับจะบอกว่าเขาเป็นแบรนด์น้องนะครับของตัว Covermark เออรู้จัก Covermark กันปะ Covermark ก็คือแบรนด์ที่มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออย่าลืมลงคอด้วยนะทุกคนทุกครั้งทุกคลิปเลยนะครับก็จะพยายามบอกให้ทุกคนเนี่ยลงคอนะครับเพราะว่าการลงคอเนี่ยมันจะช่วยทำให้เหมือนกับเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอธิบายไม่ถูกพูดไม่ถูกเนี่ยลนและลนและก็คือมันจะช่วยเหมือนกับป้องกันการหน้าลอยของเราได้อีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออก็จะปาดปาดปาดไปอย่างนี้เลยเออยังพูดไม่จบนะครับก็คือ Sungrace เนี่ยครับเขาเป็นแบรนด์น้องที่มาจาก Covermark นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะแบบ ทำให้ทำให้เราแพ้หรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า Covermark เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ชื่อดังเหมือนกันนะครับของญี่ปุ่นเลย
Gonna be alright, gonna be alright.
เนี่ยเห็นไหมทุกคนพอทาไปแล้วอ่ะสีหน้ากัดเนี่ยมันดูสม่ำเสมอกันมากขึ้นถ้าเทียบกับตอนแรกนะเห็นป่ะว่าแบบหน้าผากของกัดเนี่ยมันจะสีเริ่มเท่ากันแล้วตรงแก้มของกัดนะครับแล้วก็ตรงจมูกตรงตรงแบบใต้ตาด้วยนิดนึงนะเออ โอเคเดี๋ยวมาขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะครับผมเออจะบอกว่าอันเนี้ยคือซึมซึมแบบซึมง่ายมากนี่มันคือซึมเข้าไปในหน้ากันแล้วนะ จะแต้มแค่สองจุดแบบนี้นะครับแล้วก็จะแต้มพวกแบบรอยดงรอยดำต่างๆอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยก็จะใช้มือแบบตบๆเข้าไปเลยจริงๆถ้าเกิดว่าใครมีแปรงคอนซีลเลอร์ใครมีแปรงรองพื้นอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้แบบเร็วกว่าด้วยการใช้มือเนี่ยจะบอกว่าแบบ โคตรช้าเพราะว่ามือเรามัน ไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกอะเออนั่นแหละ <laughs> ที่ลงตรงหน้าผากนิดนึงนะครับเพราะว่าสีมันจะได้เท่ากันเสมอกันนิดนึงเออ เนี่ยพอลงคอนซีลเลอร์ไปหน้าเราก็จะ ดูดีขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผ่านไปประมาณสองนาทีกว่าๆแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ การลงคอนซีลเลอร์เนี่ยคือจะบอกว่าการเพิ่งได้แปรงลงรองพื้นนะครับหรือว่าแปรงคอนซีลเลอร์เนี่ยมาใหม่นะครับของ Etude เพื่อนกันเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะครับแล้วก็ไปซื้อคือการฝากซื้อไงแล้วจะบอกว่าดีมากเดี๋ยวไว้เอามารีวิวให้ดูนะครับเออ อ่ะประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าลอยไปนิดนึงเดี๋ยวจะขอลงเบสเพิ่มนิดนึงนะครับผม จริงๆที่หน้าลอยเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าไฟด้วยแหละจริงๆ อ่ะเสร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมาในส่วนของแป้งแล้วตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วประมาณสี่นาทีกว่าๆนะเออตอนนี้เหลืออีกประมาณหกนาทีสี่สิบ สี่สิบเจ็ดวินะครับก็แป้งนะครับอันนี้จะใช้เป็นของ Sungrace เบอร์ เอ็น สองศูนย์ นะครับก็คิดว่าเบอร์นี้เนี่ยจะมีความขาวกว่าหน้ากัดนิดนึงนะครับแต่ว่าระหว่างวันเนี่ยพอเวลาแบบใช้ชีวิตไปเนี่ยแล้วมันก็จะพอดีอ่ะก็จะใช้แบบนี้นะครับวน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 ไปมันก็จะมีฝุ่นฟุ้งนิดนึงแต่ว่าอันนี้คือจะบอกว่าฝุ่นน้อยกว่าน้อยกว่านะ <laughs> เออเริ่มพูดไม่ถูกแล้วเนี่ยลนแล้วเนี่ยก็คือฝุ่นเนี่ยครับที่เขาออกมาเนี่ยน้อยกว่าตัว แบรนด์ที่ขึ้นด้วยตัว L นะครับที่กัดเคยใช้ไปในคลิปแต่งหน้าไปเดทอันนั้นนะน้อยกว่าเยอะมากจริงๆเยอะแบบน้อยกว่าเยอะจริงๆตัวนั้นน่ะตัวนั้นคือแค่กัดใส่ไว้ในกระเป๋าอะทุกคนฝุ่นแม่งก็ร่วงแล้วอะคือไม่เข้าใจเหมือนกันถามว่าตัวนั้นดีไหมมันก็ดีนะแต่ว่ามัน <tsk> ฝุ่นมันเยอะไปหน่อยวะคือฝุ่นเต็มกระเป๋าเลยอะโคตรเซ็งอะจริงๆ อ่ะนี่นะครับเราก็จะวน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 ไปอย่างนี้มันก็จะช่วยเซตตัวเบสของเรานะครับแล้วก็เซตตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคอนซีลเลอร์ของเราได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละเห็นปะมันก็จะดูเป็นธรรมชาติกว่าการที่เราแบบใช้พับของเขาหรือว่าอะไรเงี้ยแบบลงไปที่หน้าโดยตรงอะไรเงี้ยนะครับอืม
It could only be you.
ถ้าเกิดว่าเสื้อใครคอกว้างนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลงแบบตรงนี้ด้วยนะครับ นิดนึงก็จะดีกว่านะ
Arrow heart. Somehow you made me
อ่ะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยครับ พอเราลงแป้งเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะดูแบบหน้าอาจจะลอยไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครตกใจ อันนี้ในกรณีที่แบบตกใจว่าเฮ้ยหน้ามันลอยไปหรือเปล่าวะ วิธีแก้ไขเลยนะครับ อย่างแรกให้ใช้มือของเราเนี่ยครับถูไปตรงสันจมูกเว้ยทุกคน อันนี้คือวิธีไล่ดั้งที่แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถูกสุดแล้วก็ง่ายสุดแล้ว คือไม่ต้องไปซื้อแบบ shading อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้มือไปเลยอย่างนี้ แล้วดั้งของเราเนี่ยก็จะดูแบบเป็นสันขึ้นมานิดนึง เออ เห็นป่ะ แล้วก็ตรงเปลือกตาด้วยนะครับ ตรงใต้ตาด้วยนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ตรงข้างๆแก้มอย่างนี้ ลูบลูบลูบไปนะครับ ตรงที่เราแบบอยากจะสร้างเงาอ่ะ คือเหมือนกับลูบให้แป้งมันออกนะครับ แล้วก็อีกวิธีนึงที่จะทำให้เราไม่ตกใจนะครับ ว่าหน้าเราลอยเกินไป ก็คือใช้สเปรย์น้ำแร่นะครับ ฉีดไปหน่อย เฮ้ย เหลือสี่นาทีกว่าๆเองนี่หว่า ใช้วิธีการซับนะครับ อย่าไปแบบว่าถูหรือปาดปาดปาดอย่างนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้พวกที่เราลงเอาไว้มันก็ออกหมดอ่ะ เออ แต่งใหม่ <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันเลย หลักการเขียนคิ้วเหมือนเดิมง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเขียนเข้าไปอย่างนี้ เขียนเข้าไปเหมือนกับเป็นเส้นตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยใช้แปรงอีกด้านหนึ่งนะครับ ปัดออกมาอย่างนี้ ที่เขียนคิ้วอันนี้เนี่ยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองนะ จาก อี ทู ดี ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ
I wrote your name up on my wall.
เนี่ยหน้าเราก็จะดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง ก็จะดูแบบไม่ได้ขาวลอยเกินไปแล้ว
Somehow you made me feel whole. I wouldn't have
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแป้งมันติดที่ขนตานะครับ ก็ใช้อีกด้านหนึ่งไอ้ไอ้ด้านนี้เนี่ย ด้านที่เป็นแปรงนะครับ ปัดปัดปัดไปได้
No, I would.
คือจะบอกว่าตอนแรกอ่ะจะทำแต่งหน้า ห้า นาทีเว้ย แต่ว่าอันนั้นอ่ะคือแม่งไม่ทันแน่ๆ ตอนนี้ก็รอไป เจ็ด นาที แปด นาทีแล้วอ่ะ จริงๆ ประมาณนี้นะครับ คิ้วเราจะอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ แต่ก็ ก็ไม่ได้แบบโทรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ จริงๆอ่ะ คือการแต่งหน้าโดยใช้แบบกล้องไง มันก็เลยอาจจะดูไม่เป๊ะมากนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าให้ใช้ เขาเรียกนะ ใช้กระจกจะดีกว่านะครับ แต่ว่ากัสไม่ถนัดในการแบบถือกระจกไปด้วยแล้วแบบแต่งไว้ด้วยจริงๆ ก็เลยแบบใช้กล้องที่แบบสามารถสวิปได้อะไรเงี้ยแทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงลิปกันนะครับผม ลิปเนี่ยครับ จะเลือกให้เป็นสีที่แบบสีออกนูดๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันโป๊ะมากนะครับผม ลงไปเลย
Got that feeling rushing through my body.
แล้วก็เม้มมาอย่างนี้นะครับ อย่างที่กัสบอกไปในคลิปแต่งหน้าไปเดทนะครับ ว่าให้ทาข้างในนะครับ แล้วก็ให้มันแบบเม้ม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 ให้มันออกมาแบบนี้
Some might say that I am.
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันแดงเกินไปใช้นี่เลยครับ
I will be the
เนี่ยหรือว่าใช้มือก็ได้ จริงๆเดี๋ยวนี้เขามีเทรนแบบว่าทำให้ทำให้แบบลิปมันเลอะๆออกมานอกปากด้วยอะจริงๆแล้วมันจะดูแบบเป็นปากสุขภาพดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าปากมันแห้งเกินไป สามารถใช้ลิปบาล์มอะไรเงี้ยทาทับได้นะครับผม จริงๆตอนนี้คือเสร็จแล้วจะบอกว่าเสร็จภายในเสร็จทันเออเสร็จทันเวลาตอนนี้นะครับเสร็จใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณเก้านาทีกว่าๆนะทุกคนนะ ถือว่า mission นะครับ complete ครับ เย้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเสร็จสมบูรณ์นะครับผมในส่วนของผมเนี่ยครับถ้าเกิดว่าแบบไปเรียนนะครับหรือว่าไม่ได้ไปทำงานอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ทำผมอะไรเยอะแยะก็คือว่าไม่ได้ทำผมอะไรเลยนั่นแหละนะครับแค่แบบเป่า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 อะไรเงี้ยแล้วก็ออกจากบ้านเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากดู how to แบบทำผมภายในสิบนาทีอย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ในวันนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างจากแต่ละคลิปมากนักนะครับสิ่งที่มันเพิ่มมาเนี่ยครับก็คือมีแค่สองตัวนะครับก็จะเป็นเบสของ Sungrace นะครับแล้วก็มีแป้งผสมรองพื้นของ Sungrace นะครับสองตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่เอ่อโลตัสนะครับก็มีหรือว่าอาจจะเป็นโรบินสันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับใกล้บ้านที่ไหนก็ลองไปดูที่นั่นก่อนส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับหรือว่าสามารถหาซื้อได้ที่ไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวกัสใส่เอาไว้ใน description นะครับผมจะบอกว่าสำหรับคนที่แบบใช้ชีวิตรีบๆเนี่ยกัสแนะนำสองตัวนี้เลยจบแค่นี้พออ่ะใครอยากให้กัสนะครับแต่งหน้าไปไหนแต่งเนื่องในโอกาสอะไรทำ challenge อะไรยังไงอีกนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะครับวันนี้กัสไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กัสต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับอ๋อแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทาง Sungrace ด้วยนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับกันในวันนี้นะครับวันนี้กัสไปแล้วครับบ๊ายบาย